การเชิญขันหมากให้กับพ่อแก่ฝ่ายเจ้าบ่าว ทางฝ่ายเจ้าบ่าวรับพานเชิญ
เลยครับให้เขาเก็บเอวอีกสักนิดหนึ่ง นะฮะเพราะเดี๋ยวต้องก้มต้องเงยอะไรอีกเดี๋ยวปวดเอวเฮ้ย มีไหลชนไหลเลยนะเนี่ย เท้ากลมมาทา
ไปนี่เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบเก้าสามสิบโอ้โห นับแทบไม่ทันเร็วมากเลย
ท่านผู้มีเกียรติครับ ที่มันแย่ที่สุดคือมันจ้องหน้าผมไปด้วย แล้วผมก็มองหน้าน้องชายตัวเองแล้วมันก็ twerk ใส่เนี่ย ขอบคุณครับถ้าท่านเหลือเท่าไหร่เป็นของ ต้องไปหนัก อย่างควรสรุปนะครับ ซื้อได้ด้วยใจ ขณะนี้เก้าจุดเก้า
มีแต่ความอุดมสมบูรณ์มีแต่ความเจริญงอกงามจะทำอะไรก็ไม่แลนแคลนนะครับ สีเหลืองๆนี่คือดอกดาวเรืองนะครับทำอะไรก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ยังมีสีแดงอีกนะ สีแดงนี้แปลกนะครับสีแดงนี่คือกุหลาบแดงนั่นเองกุหลาบแดงเป็นดอกไม้ที่แปลกมากนะครับแห้งเหี่ยวใบสีไม่จืดจางแดงเข้มกว่าเดิมอีกนะครับ ดังนั้นความหมายของกุหลาบแดงก็คือความรักของเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะไม่มีวันจืดจางนะครับ จากนั้นก็สีเทามาสีเทานี้นะครับเป็นแบงค์ที่มีค่าที่สุดในประเทศไทยเพราะว่าไม่มีแบงค์หมื่นแบงค์แสนแล้วนะ ความหมายก็คือเจ้าบ่าวยกให้เจ้าสาวเป็นคนที่มีค่าที่สุดของหัวใจนะครับขออนุญาตแกะสักหนึ่งปึกนะ คมเพชรแวววาว เอาละครับคุณแม่ คุณแม่อยากโชว์อีกยังมีอีกอยู่คุณแม่บอกเนี่ยเอาโชว์ให้ดูหน่อยนะครับเนี่ย อ่าโอ้แหวนเพชรอีกใช่ไหมครับโอ้ จากสายตาไม่ต่ำกว่าร้อยกะรัตเลยทีเดียวนะครับเนี่ย โอ้สิบสองกะรัตเลยโอ้ไม่ธรรมดานะครับโชว์เลยคุณแม่ ครบไหมครับ วันนี้ไม่ขาดวันนี้ครบแต่ในอนาคตจะมีแต่ล้นแต่เหลือไหลมาเทมาขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ครับ อ่ะเชิญคุณแม่นั่งได้เลยสมบัตินะครับ
โอ้ ย แล้วทุกวัน เป็นไงผมสัญญา ถึงแม้ว่าจะรับรู้ไปแต่เช้า ต่จากนี้เราสองคนจะแจกด้วยกัน
โอ้
เราจะ
อ่าคุณแม่เต็มใจนะ อืมตื้นตันใจคุณแม่มอบมอบช่อดอกไม้ให้ ว่าที่ลูกชายคุณแม่เลยนะจากนั้นคุณแม่นำไปหาเลยครับคุณแม่นำหน้าเลย ไปเลย อ่าเดี๋ยวคุณพ่อนั่งรอ
มีแค่สองมีแค่สอง นะครับห้าเนี่ยสุดขีดแล้วเดี๋ยวประตูนั้นจะน้อยหน่อย เราเห็น สิบห้าเพราะอยู่สามคนจะได้หารสาม
I love you for a thousand more.
นะ เรารู้
All along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I loved you for a thousand years. I love you for a thousand
ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว
more.
ไม่ได้ยินเลยนะคุณนะ ไม่พูด ไม่ได้ยิน นี่สุดชีวิตแล้ว กล่องสุ่มกล่องกล่องสุ่ม
สุ่มคือไม่มีหรือไม่มีอะคะตายแล้ว
บางอันไม่มี
รับไหมคะรับไหมรับไหมหรือว่าจะขอเพิ่ม โอเคไหมหรือว่าขอเพิ่ม
เอาทุกอันเลยลูกครับกระดาษซองนะ เชื่อ
ให้เข้าไหมให้เข้า ให้เข้าได้ยังให้เข้าได้ไหม
อ่าเริ่มเห็นมาแล้วเริ่มเห็นมาแล้ว ประตูเปิดแล้วนะครับประตูวิมานเปิดแล้ว อ่าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวจะประคองกันและกันเดินเข้ามานะครับ นะครับ เจ้าบ่าวเข้าฝั่งโน้นมาส่งเจ้าสาว
How to be brave.
หันหน้าออกมาท่านจับมือไว้ อ่าขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ
Watching you stand alone.
เจ้าบ่าวส่งให้เจ้าสาวเจ้าสาวไม่ได้พูดเองนะมีคนให้พูดนะ เจ้าบ่าวก็ขออนุญาตนะครับหอมแก้มนะครับมือด้านซ้ายโอบไหล่เจ้าสาวเข้าไปใกล้ๆครับอ่าโอบเข้าไปใกล้ๆเลย ค้างไว้นานๆนะบันทึกภาพไปทันต้นหอมใหม่นะ อ่าขอเสียงปรบมือให้กำลังใจเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ มือด้านซ้ายก้มต่ำ
I love you for a thousand
นะครับ วันนี้หนักของจริงนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ เครื่องเพชรเครื่องทองไม่ธรรมดาใส่บาตรอึ๊บลุกเดินเซหน่อยครับคุณแม่เซหน่อยโอ้ยหนักจังเลยหนักจังเลย หนัก จังเลย โอ้ย <laughs> เก็บที่ไหนคุณแม่มีมี
อ่ะก็ไปฝังเข็มพาไปฝังเข็ม
อ่าก็คือแต่ว่าพีก็จะเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะขับรถไปสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนได้
Google Map จี พี เอส
ไม่เป็น
แชร์โลมาก็เท่านั้น
ตอนนั้นมาบ้านแล้วเหรอ
อ่ะก็ฉะนั้นเนี่ยพีคก็คือแล้วเราคนเราเลือกได้เรามีเยอะเราเข้าใจเราดูตั้งแต่คนโตมาเนี่ยช่างมันเถอะลืมไปเมียมาด้วยโอ้โหกระทืบตีนอยู่นู่นตอนนี้กระทืบตีนนะครับกลับถึงบ้านปุ๊บกระทืบตูนะอ่ะรู้
รู้หนูรู้ตั้งแต่
รู้ตั้งแต่รู้ตั้งโอ้เป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน
Time has brought your heart to me. I have loved you
เห็นวิธีการเลือกสามียนยิงยิงยิงกินข้าว
Love you for a
คิดถึงเฉยไอ้รถพ่อมึงไปไหนอ้าวก็แล้วยังไงอ่ะก็เราก็รู้อยู่แล้วแต่เราก็ไม่ปฏิเสธเราเราก็ไม่ได้บอกเขาอะไรตรงๆนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเราไม่ได้คิดว่าเฮ้ยต้องแบบต่างคนต่างก็อาจจะไม่ว่างกันอยู่
I've died every day waiting for you. Darling, don't be
อุ้ยเตยเป็นคนก้าวร้าวอ่ะก้าวนิดนึงทีร้าวเลยอ่ะ
thousand years. Love you for a thousand more. All along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. Love you for a thousand.
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like.
อนันตปัจฉเยอปติเทเทนาอปติยาอปติเทเทติ เพิ่ม
มองใครเขาไม่ต้องอิจฉา เพราะฉันมีเธอที่เดินเข้ามา มาฉลองด้วยกันปีนี้ฉันไม่ต้องเหงาไม่ต้องมีเพียงแค่แฟนในฝันที่เธอรักฉันและทำปีนี้ไม่ต้องเหงาเหมือนเดิม
Watching you stand
All of my doubt suddenly ต้องเหงาไม่ต้องเพียงแค่แฟนในฝันขอบคุณนะที่เธอรักฉันและทำปีนี้ไม่ต้องเหงาเหมือนเดิม I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand
คนเดียวฮักเดียวคือเก่า
ขอบคุณนะคะ
ความว่าความใจข้างไกลเราผูกพัน
ลาวไทยสาวลาวยึดมัน หลังโขงร่วมกันงานปี
สะพานข้ามโขงเชื่อมโยงสองฝั่งดู
ฝั่งไทยของกินมากมีข้าวเจ้าอย่างนี้ไอ้คงจะลืมข้าวเหนียว
โขงแก้วเอ๋ยก่อนเคยว่ายไป
ว่ายทำไมสะพานก็มี